ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะอ่ะ วันนี้ ลูกค้าส่งกล่องมาให้ตรวจเช็คนะเบื้องต้นนะรถมีอาการก็คือรถจอดนานนะตอนนี้กดรีโมท ดูอันนี้ไม่มีไฟอันนี้คือเสีย ตัวนี้มีไฟ แต่ว่าไม่ตอบรับดูมีไฟแค่อันเดียวนะ แปลกๆ เดี๋ยวก่อนจะแก้ไขมาดูก่อนเบื้องต้นนะตัวนี้จะเป็นกล่องตัวแรกตัวสีดำ ก็คือจะเป็นรุ่นตัวดีเซลตัวสี่ประตูนะสีดำ น่าจะเป็นปีตั้งแต่ปีศูนย์ อ่าศูนย์แปดศูนย์เก้านะประมาณนี้นะตัวสีดำหรือหนึ่งถึงหนึ่งศูนย์นะ กล่องหน้าตาจะมามานี้เดี๋ยวเรามามาใส่กล่อง test ดูก่อน หลังจากใส่กล่องมาแล้วนะ ไม่สามารถปลดล็อกได้ แล้วก็รถมันร้องนะ ใช้ไม่ได้เลย ไฟเลี้ยว ไฟผ่าหมากปกติมันจะต้องติดคู่นะอันนี้มันติดข้างเดียว กล่อง บี ซี เอ็ม มีปัญหาหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวจะทำการ reset ก่อนนะว่าสามารถ reset ได้ไหม ปิดประตู เปิดประตู หนึ่งสองสาม on off สามครั้งก่อน ดูสัญญาณไฟกระพริบนะ อ่าไฟกระพริบค้าง มันค้างข้างเดียว ไฟกระพริบค้างนะ เสร็จปุ๊บ หนึ่งสองสาม on off หนึ่ง สองสาม on off สอง on off สาม on off สี่ อ่าเรียบร้อยนะ ก็ดึงกุญแจออก ปิดประตู ก็เปิดประตูนะ ต่อไปเราจะเซต ค่าเข้ากับรีโมทนะ อ่า ปิดประตูเปิดประตูเสียบกุญแจหนึ่งสองสามสี่ห้า on off ห้าครั้ง เดี๋ยวเราจะมาเซตรีโมทนะให้เข้าดูว่าเข้าไหม เรียบร้อย กล่องน่าจะมีปัญหานะ ไฟไม่ค้าง แต่สามารถสตาร์ทได้อยู่ อ่าสตาร์ทรถได้นะ จะสตาร์ทได้ประมาณ สี่ครั้งสามครั้งหรือสี่ครั้งเนี่ยอ่าอันนี้ครั้งที่สองลองดู อ่าครั้งที่สาม สี่ ห้า ห้าครั้งนะดูสัญญาณไฟกระพริบ อ่าค้างละ ใช้ไม่ได้แล้วบิดกุญแจไม่ได้ โอเคสรุปว่ากล่องมีปัญหานะไม่สามารถลงโปรแกรมได้กล่องเสียด้วย กล่องนะเดี๋ยวเปลี่ยนกล่องใหม่ กล่องหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวจะมาเซตอันนี้ของลูกค้าน่าจะน้ำเข้า อ่าเดี๋ยวทำการเซตใหม่อ่ะ ปิดประตูเปิดประตู หนึ่งสองสาม ทำการรีเซ็ต กล่องใหม่นะให้เข้ากับรีโมทชุดนี้ลองดูว่าใช้ได้ไหมอ่าไฟขึ้นสองครั้งนะผ่ามาไอ้ไฟผ่ามาขึ้นสองข้างนะ ดับ on off หนึ่งครั้ง รอดูไฟค้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคเรียบร้อยนะ ดึงกุญแจออก ปิดประตูเปิดประตู ห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า เตรียมรีโมทไว้นะฮะเอาไว้ กดเพื่อจะรับสัญญาณเข้า อ่ากดเข้าหนึ่ง อ่ากดเข้าสอง อ่ารีโมทใช้ได้นะ อ่าแต่ตัวนี้ใช้ไม่ได้ละตัวนี้กดไม่เข้า อ่า เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ก็ตัวใหม่ เข้าได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นแบบพับนะพับได้ อ่าไปกัดดอกก็ใช้ได้เลย กัดดอกนะ โอเค เรียบร้อย สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอ่า หลังจาก เช็คแล้วก็คือพบว่ากล่องเสียนะกล่องมีปัญหาหลักๆน้ำน่าจะเข้านะเดี๋ยวดูคราบน้ำ น้ำเข้าก็เปลี่ยนกล่องใหม่เปลี่ยนกล่องหนึ่งใบนะ แล้วก็รีโมทเสียหนึ่งชุดนะอ่าอันนี้ใช้ได้แต่อันนี้เสียแล้ว ใช้ไม่ได้นะไม่ก็ต้องลองดู แล้วก็ พร้อมกับเพิ่มชุดรีโมทใหม่หนึ่งตัวนะอันนี้ดอกกุญแจเอาสามารถเอาไปกัดได้เลยอ่าแบบพับได้นะ สวยหรู อ่าแบบพับได้ อ่า อ่านี่ก็จบสวยๆนะเตรียมตัวส่งกลับคืนลูกค้าได้นะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ